ในนิทานพื้นบ้านและวัฒนธรรมญี่ปุ่น แมวสามสีที่รู้จักกันในชื่อว่าบิเกะ หรือแมวผ้าดิบ มีความสัมพันธ์เป็นพิเศษ และมักเกี่ยวกับความเชื่อโชคลางต่างๆ ลวดลายของแมวสามสี ของสีดำ สีขาว สีส้ม ถือเป็นสัญลักษณ์น่าหลงใหล ซึ่งนำไปสู่ความเชื่อว่าแมวสามสีมีคุณสมบัติลึกลับบางอย่าง นี่คือแง่มุมความเชื่อของแมวสามสีของญี่ปุ่น ตามมาดูกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ แมวสามสีมีความเชื่อโชคลาภ เชื่อกันว่าแมวสามสีนำความโชคดี และความรุ่งเรืองมาสู่เจ้าของ แมวสามสีถือเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและโชคลาภ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าแมวสามสีสามารถปัดเป่าวิญญาณร้ายได้ และปกป้องเจ้าของจากอันตราย ในนิทานของชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าส่วนผสมของสีดำ สีขาว แสดงถึงความสมดุลของพลังงานด้านบวกและด้านลบ ในขณะที่สีส้มเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันสิ่งชั่วร้าย และแมวสามสี ชาวญี่ปุ่นถือว่าเป็นยันแห่งความรักของการแต่งงาน เชื่อกันว่าการที่มีแมวสามสี แมวผ้าดิบหรือบิเกะอยู่ในบ้าน จะนำความสามัคคีความสุขมาสู่ความสัมพันธ์ในบ้านในทางที่ดีขึ้น ในภูมิภาคของญี่ปุ่น เป็นประเพณีที่จะมอบตุ๊กตาแมวสามสี หรือเครื่องรางให้คู่บ่าวสาว เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงานที่รุ่งเรือง และประสบความสำเร็จอยู่กันจนแก่เฒ่า แมวสามสีสามารถดูดวงได้ ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าลวดลายเป็นสัญลักษณ์บนเสื้อโค้ทของแมวสามสีนั้น เชื่อกันว่ามีข้อความซ่อนเร้น และความสามารถทำนายโชคชะตา ว่าสัดส่วนที่แตกต่างกันของสีดำ สีขาว สีส้มบนขน สามารถทำนายเหตุการณ์ในอนาคตได้ และยังบอกถึงโชคของเจ้าของในด้านต่างๆของชีวิตได้ ชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าแมวสามสีสามารถคุยกับวิญญาณได้ แมวสามสีมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งในโลกของวิญญาณ มีการรับรู้และโต้ตอบสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้นั่นเอง แมวสามสีมักเกี่ยวข้องกับศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดของญี่ปุ่น วัดและศาลเจ้าหลายแห่งมีแมวผ้าดิบหรือแมวสามสีอาศัยอยู่ ซึ่งเชื่อกันว่าจะนำพรและการปกป้องมาสู่พื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ แมวเหล่านี้ได้รับการดูแลโดยชุมชนท้องถิ่น ถือกันว่าเป็นส่วนหนึ่งทางจิตวิญญาณของสถานที่นั้นๆ ชาวญี่ปุ่นจะไม่มีการทำร้ายแมวเกิดขึ้นเป็นอันขาด ซึ่งจะเห็นได้ว่าความเชื่อด้านโชคลาภเกี่ยวกับแมวสามสี จากรากฐานนิทานพื้นบ้าน และประเพณีทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่น แม้จะเพิ่มมนต์เสน่ห์ลึกลับในการรับรู้ของแมวสามสี แต่ก็ไม่ได้อิงตามหลักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แต่แมวสามสียังเป็นสิ่งพิเศษ มีคุณค่าทางจิตใจ และจินตนาการของญี่ปุ่นจำนวนมาก